อันนี้ ep สามเว้ย
นี่ก็คือกล่องเด็กของเรานะครับ ทีนี้เราจะมาปลูกสวนต้นมะม่วง
พี่จะไม่ให้เห็นหน้านะ เพราะว่าถ้าพวกเราเห็นหน้ามันจะไม่ดี มันจะติดลิขสิทธิ์ไว้
นี่ก็คือต้นมะม่วงเรา ต้น sugar apple นะครับ
ไม่สว่างอ่ะ นี่อ่ะ พวกเราปลูกสวน
จอบของเราก็อยู่นี่นะ จอบจอบก็ต้นไม้ออกอ่ะ
เนี่ย พวกเราไม่ได้มีแค่นี้นะ พวกเรายังมี
เนี่ย
พวกเราใส่เติมได้ไหมยัง
อันนี้ก็คือต้นพริก
เนี่ย ต้นพริกอะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นต้น
นี่พวกเรามีต้นถั่วด้วยนะ ต้นถั่ว นี่นี่ต้นสตรอเบอรี่สองอันเลย
ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาต้น ต้นแครอทออกก่อน ปลูกไว้ตอนเริ่มต้น
ออกเลย โอ้ย กระเด็น
ได้ละ
โอ้ย อืม ไป
ต้นแครอทไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ช่วยอยู่นะมันก็ เออ
ซื้อ
ตกหลุมอีก
ซื้อสิบบาท ขายได้ยี่สิบบาท เพิ่มมาสิบบาท
เออ เอาจริงมันก็ไม่คุ้มมาก นี่พวกพวกเราตกแต่ง ตกแต่งด้วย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 ของประดับสุดสุดเท่มากเลย แล้วเรามาดูต้นนี้นะ แล้วก็ประดับด้วย ของดีฉากบ้าน
เฮ้ย ทีนี้ ทีนี้เราเราตอนนี้ผลมะม่วงมันยังไม่เกิดเลย
ใช่
เราเราต้องไปหาอะไรมารดน้ำ
บัวรดน้ำ
นั่นเอง
โหผักไว้ซะดีเลย
นี่นะครับบนรดน้ำเนี่ยบนรดน้ำห้าหมื่นเหรียญได้สิบครั้ง
เวอร์น้อง <laughs> น้อง สไตล์ใหม่ แบบเอียงๆมันเอียงเนี่ยเอียงมากเลย อันนี้ก็ของตกแต่งเหมือนกัน สุดยอดเลยสกินเวย์โอ้ มืดมาก นี่ก็จะเป็นส่วนที่ไม่ได้ปลูกอะไรมากมาย มันก็สว่างดีเปิดไฟเนาะ เดี๋ยวขอปิดไฟ
แต่แล้ว
ไป
ห้าหมื่นเหรียญ
ห้าหมื่น
เฮ้ย
ล้มแล้วล่ะ
อันนี้เราอันนี้เราเพิ่งปลูกต้นอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ต้นโคโค่
ใช่
ต้นโกโก้ อันที่ว่ามันดอกเป็นผลอะโกโก้ ที่มันไม่ใช่มะพร้าวแต่มันคือโกโก้
เฮ้ย เราลืมรดต้นไม้พวกนี้
เย่เราบอกเราไม่ค่อยจำได้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหน มีมะนาวด้วยอะ ต้นใหม่เพิ่งมา
ใช่
มะนาว รดน้ำ ออกกำลังกายยามเช้า เฮ้ย ยามเช้าเหรอเนี่ย
เฮ้ย เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อาบน้ำให้มันหน่อย
ไหนอะ
ตัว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 ดำดำอ่ะ กระโดดเด้งดึงเด้งดึง
โอ้ย ตัวอะไรนี่ ทุกคนนี่ตัวอะไรนี่
ไส้เดือนเนี่ยเนี่ยมันอยู่หลังเนี่ย
ไส้เดือนเหรอ มันเป็นไส้เดือนสีดำ
เนี่ยมันอยู่หลังเนี่ย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยน้องโอ้ยน้องคือกบกบนั่นเองสวัสดีน้องกบกบนะ
กบกบน่ารักจังเลย
น้องกบกบสีดำเนาะแล้วแล้วนี่อะไรอ่ะ
โอเค
ไส้เดือนเหรอ
ต้นนี้บ้าง
ไส้เดือนโอ้
ทีนี้เรา
ไส้เดือนนี่เร็วมาก
นะ
แหวะจังเลยแล้วนี่ไส้เดือนเหรอน้อง มันดูไม่เหมือนไส้เดือนเลย โอ้ย มันดูเหมือนปลาไหล ใช่ปลาไหลเหรอ เอ้ย มุดดินไปแล้ว มุดไปแล้ว เห็นไหม มุดไปแล้ว เห็นรูด้วย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไปไปกันต่อเถอะ
ไป อันนี้ต้นสุกาเปิ้ลไปรถรถรถให้มะม่วง
รถต่อ
อันนี้ก็ต้นมะละกอนะต้นใหม่ มันไม่ใช่ต้นใหม่หรอกเราคิดค้นมาเอง
เออ โอ้ย เต็มเต็มเท้าพี่เลย
นี่ก็
ต้นมะพร้าวนะ
ก็ได้
เป็นไง โกอาการเด้นในชีวิตจริง เห็นไหมเปียกเต็มเต็มเลย ไปกันต่อ พวกเราซื้อมาตั้งสิบกว่าอัน ทำเป็นไหม เนี่ยหมาป่า มีบันไดด้วย พี่ดูดิ
เนี่ยก็ที่เราเกือบจะลืมรถ
พี่ปีนสูงมากเลย ต้นสตรอเบอรี่
ตอนนี้เราหมดถังแล้วครับ เราก็ต้องเอาถังไปเก็บ โอ้
เป็นไง ดูดีไหม อ๋อ อี พี นี้ก็ขอจบไปแค่นี้ เพราะว่าพวกเราทำไม่เกินเจ็ดนาทีหรอก ใช่ เพราะตอนนี้มันก็ห้านาทีแล้ว ขอจบไปแค่นี้
บาย
เฮโจซับ